เก่งเกด Channel ช่องเพลงของคุณ ยินดีต้อนรับครับ เก่งเกด Channel
เสือพรศักดิ์ เสือพรศักดิ์ วางอาวุธซะดีๆเดี๋ยวนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ล้อมไปทุกด้านแล้ว พ่อและแม่ก็มารอหาอภัยอยู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนี้แล้ว วางอาวุธซะ
พรศักดิ์ลูกเอ้ยอีตนพ่อกับแม่แน่มอบโตกับเจ้าหน้าที่เพิ่นซะเฒ่าเอ้ยซอยเว้าลูกให้ข่อยแน่
เออพรเอ้ย พ่อแม่น่ะบ่เคยสอนให้เจ้าซัวตัวลูก มอบโตซะโทษหนักมันสิได้เป็นเบาลูกเอ้ย
โอ้ยละโอ้ยโอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องท่วม ละกวมเขาวงดวงบักอีนอละนาง โอ้ย เหลียวบัดนี้ฟังเสียงฝ่าห้องที่ขำผู้ผาปากกู งพรสักง่วง สวงว่าสาวเดลนา ละนาง เหลียวบัดนี้ขอไขก่อนประตูห้องมองหาทางวางสิผ่านพรสักเป็นคนพานเหนืออีสานออกแต่ไปหาปนอยู่ทั่วแดน เสือในคงเขตแควนได้ยินเสือพรศักดิ์หัวใจหักใจวายบ่แม่นขายนอความหมู พรศักดิ์เป็นคนโกสิหากินนำคนงูแต่เสือใบเสือผู้กะยังยกนิ้วให้เหนือใต้กะซากัน โจรสามัญที่ลือลันโจรกะเลียงทั้งเมืองเหนือเสือพรศักดิ์ไปใส่ว่าแม่นตายบ่กายไก่ พรศักดิ์ไปหาปน โอ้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  โอ้ เหลือบัดนี้พรศักดิ์ไปหาปนคนเอาเงินเกินมันง่ายถึงจับไทยงวดละล้านบ่เคยย่านซ้ำคดี ข้าตะก่อนกะอยู่นี่ไผขีดที่แล้วมึงตายตำรวจวางสายรับประกาศจับมาหลายมือหนังสือพิมพ์กะลงไว้ทั่วเมืองไทยพาดหัวข่าวพอผู้บังเกิดเก่ากับพ่อยเศร้าเพราะว่าผม แม่กะพ่อสิลมฟังเสียงจมหาพรศักดิ์ได้ละน้อง
โอ้ยลูกเอ้ยมาสร้างเป็นนอก
เหลือบัดนี้แม่ก็พอสิลมฟังเสียงจมหาพรศักดิ์ตกข้าวกับน้ำสักวินาศจินสิ้นต่อย
คืนมาสลูกเอ้ยมอบตัวให้เพิ่นซะลูก
เสือพรศักดิ์น้ำคอยตำรวจคอยล้อมจนทั่วตัวประกันพ่อแม่คอยผู้คอยเอิญแม่นแม่ผม ใจพรศักดิ์อ่อนปั้นผักถึกต้มเสียงแม่จมให้มา สาลูกแม่เอ้
คืนมาสลูกเอ้ยมอบตัวให้เพิ่นซะลูก
ย เหลือบัดนี้ขั้นบ่มาแม่คงตายตำรวจยายนวงหลอมลูกบ่ยอมแม่ขอไว้แม่คงตายพร้อมกับพ่อฟังบ่นอลูกลาออกมาแม่แม่คิดทำเจ้าหน้าที่พระแห่งซ้ำเว้านำนำให้นำใจโอ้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  เหลือบัดนี้เจ้าหน้าที่ปัดแห่งซ้ำเว้านำนำให้นำใจแม่เสียตายไว้พุ่งพอสิจูงไปยิงเป่า พรศักดิ์บินผ่านเมื่อเราสิเอาหยังจังสิแมนพ่อแม่เป็นตัวแทนผู้ก่อกรรมผัดแม่นคอยเสียพ่อยหลอกพ่อแม่ตาย พรศักดิ์ยานบาปหายตายกะสร้างให้เป็นผมสมมานาไหลน้องทองอยากอายกะปานนั้น ขันเสียหันขึ้นสู่มาคิดดูพ่อกับแม่เด้อหนอเลี้ยงผมมาจนว่าแต่แม่บอกเคยด่าปล่อยแต่ตัวข่อยนี่สัวหลาย ชีวิต